ลงไปนั่งกับพื้นลงไปนั่งกับพื้นได้ยินไหมลงไปนั่งกับพื้นลงไปนั่งกับพื้น นั่งกับพื้นเดี๋ยวนี้ เรายอมตาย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 
โอ้โหใจร่มๆไว้ เออ โอ้โห ดีมากริส
มันดียังไงอ่ะ
ก็ดีที่นายไม่ตายไง จนกว่าความตายมาพรากจาก
สวัสดีครับ ผมชื่อไอครับผมอ่า เป็นผู้ดูแลระบบ sound engineer ครับผม
ทำมานานหรือยัง
ก็ทำมานานแล้วครับ
อือฮึ
ก็จะเป็นรับงานเป็นอีเวนต์พวกนี้ครับงานดนตรี
อืมเดี๋ยวเราใช้เครื่องเสียงอะไรมั่ง
ก็จะเป็นของระบบสยามแอมครับ กับเอ่อ Mix by Dart แล้วก็จะเป็นลำโพงก็จะเป็นตู้ ดี บี เค สิบห้า นิ้วอ่าเป็นตู้ passive ครับ แล้วก็ตู้เบสจะเป็น
อืม
สิบแปด นิ้วของตู้ พี เอ็น ช่างพลครับ
วันเนี้ยเราใช้ power ทั้งหมดกี่ตัว
วันนี้ทั้งหมด สาม ตัวครับ
มีมีกี่วัตต์มั่งอะครับ
อ่ามันจะเป็น หนึ่งเก้าห้า อ่าสเปคของมัน สี่โอห์มรู้สึกจะ จำไม่ได้เหมือนกันมันมีหลายรุ่น
อ่าอ่า
ครับคร่าวๆก็จะเป็น
อืม
หนึ่งเก้าห้า ขับ sub จำนวนสี่ใบแค่นั้นละสองดอก
อ่า
อ่าส่วน หนึ่งแปดห้า ก็จะเป็น mid high ครับขับห้าสองดอกเหมือนกัน สี่โอห์ม
อืมอ่าปกติแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถต่อได้กี่ดอก
อ่าแท่นตัวหนึ่งจะสามารถได้สามดอกครับ ทุกตัวเลย ทุกรุ่นเลยจะได้ได้สามดอกใช่ครับ
สามดอก ข้างละหรือว่าตัว
เป็นเป็นข้างละครับ
ข้างละ
จำนวนแท่นหนึ่งขับได้หกดอก
อืม
ครับ
มันเป็นคลาสอะไรนะ
เป็นคลาสที่ดีครับ
เออ
เป็น switching
อ๋อ
ครับ
มันมันจะเบาๆใช่ไหมเครื่องพวกนี้
ใช่ครับน้ำหนักน้ำหนักจะไม่เกินยี่สิบโล
มันเหมาะกับงานยังไงอ่ะ
อ่า
งานดนตรีงานหนัง
มันได้ได้หลายสไตล์เลยครับ อยู่ที่คนเอาไปจำใช้ครับผม
อืมได้หมดเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ครับมันอยู่ที่การปรุงแต่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม เออ
ครับ
แล้วแล้วที่ใช้อยู่เนี่ยมัน วัตต์สูงสุดมันเท่าไหร่
อ่าวัตต์สูงสุดของมันรู้สึกจะสี่โอห์มแปด มันสองจุดหกที่ประมาณสี่พันกว่าๆครับ
อือหือ
สามดอก
เข้ามาอยู่ในวงการเครื่องเสียงได้ยังไง
อ่าผมก็หัด หัดมาเด็กๆนี่แหละ เป็นเด็กที่ชอบเครื่องเสียง
อ่า
พ่อก็แนะนำมานี่แนะนำมาครับ
อ่าอ่า
ก็ต่อๆกันมาเรื่อยๆครับ
อ่า แล้วอย่างอย่างเครื่องเสียงเนี่ยมันมันต้องมีการเรียนเรียนแบบเป็นจริงจังไหม
ก็ผมได้เรียนมาไหมผมก็ไม่ได้เรียนแต่ชอบรักพักจำมากกว่า แล้วก็มาลองศึกษาดูว่าอย่างนี้เป็นยังไงอะไรยังไงครับ
อืม ครูพักรักจำ
ใช่ครับ
อ่าอ่ามาพูดถึงระบบเสียงวันนี้ อ่าเราเราดูยังไงมั่งเราดูแลยังไงมั่ง
อ่าระบบวันนี้ก็จะคร่าวๆให้เป็น sub จะเป็น mono แต่ mid high จะเป็นสเตอร์เพื่อให้เสียงมันครอบคลุมมากที่สุด
อ่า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 เดี๋ยวช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยเวลาพี่พี่เดินรอบๆจออ่ะเสียงมันจะ
ครับผม
balance เกือบจะเท่าๆกันหมดเลยเราทำยังไง
อ่าหนึ่งคือคร่าวๆคือจะดึง delay ดึง delay ดึงเพื่อจะหาจุดจุด phase ที่มันตรงกัน
อ่า
ครับถ้ามันตรงกันแล้วระบบเสียงก็จะดังขึ้นมาเองประมาณสองถึงสาม ดี บี
อธิบายให้พี่ฟังหน่อยหรืออธิบายให้สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องระบบเฟสอะไรอย่างเงี้ยมันมันคืออะไรยังไง
อ๋อก็คือระบบ phase คร่าวๆครั้งแรก มันก็จะเป็นเหมือนการหักล้างหักล้างลำโพงกัน
เสียงมันจะเบาๆเออ
อ่าใช่ครับแต่ถ้าเราเจอจุดของมันแล้วมันก็จะดังขึ้นมาเอง
อ่าฮะ อ๋อมันมันจะ
มันจะเป็นรอยต่อ
อ่า
เหมือนเราต่อสายลำโพงอะฮะ
แล้วเวลาเราหานี่เราหาจากอะไรใช้เครื่อง
ก็จะเป็นการวัดวัดเฮิร์ตว่าเฮิร์ตที่เราตัดจุดตัดของเราว่าตัดไปเท่าไหร่สมมติว่าเราตัดเก้าสิบเฮิร์ต แต่ว่าตัดที่ไปที่ mix sine wave ไปเก้าสิบเฮิร์ต
เออ
ก็จะหาจุด phase ของของตัวจุดจุดจุดนั้นครับ
อ่า อืมแล้วอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดเสียงหรือวัดเสียงเนี่ยเราใช้อะไรมั่งอะครับ
ก็คร่าวๆผมใช้หูแต่ก็มา balance balance ให้ตู้มันหาหาหา phase ให้จุดน้อยที่สุด
คือใช้หูฟังอย่างเดียว
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้แบบมีไมค์มีอะไร
อ่าไม่ได้ใช้ไมค์เลยอันนี้
คือเอาหูล้วนๆแล้วค่อยๆแล้วก็ค่อยค่อยๆปรับ
หูล้วนเลยแล้วก็จับหักล้างกัน ค่อยๆหมุนไปทีนิดทีหน่อย
อ๋อไล่ไล่ไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับค่อยๆไล่แต่ไม่ได้ไล่แบบเร็วขนาดนั้น
เออ
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนไปครับ
จากเสียงเบาๆก็จะค่อยมีน้ำหนักขึ้น
อ่าใช่ครับ
เออ แล้วยังไงต่อ <laughs> จากนั้นแล้วยังไงต่อ
มันก็จะช่วยให้เครื่องเสียงของเราดีมากขึ้นมันจะได้ไม่ต้องดังเกินไปหรือว่าจุด
อ่า
phase ของมันก็จะดีต่อระบบของเรา
อ่าฮะ
คือคนฟังมันก็จะได้อรรถรสด้วยครับ
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ถึงมันจะดังแต่ว่าคนฟังจะไม่เครียด
อ่าใช่ครับอยู่ที่เรา balance ความดังด้วยว่าเราจะต้องการให้มันดังประมาณไหนหรือประมาณไหนครับ
อืม อย่างวันเนี้ยครับเราต้องการให้มันดังประมาณเท่าไหร่
อ่าวันนี้คร่าวๆก็ประมาณไม่เกินลบสิบแปดครับจาก mix นะ
อ่าฮะ
ไม่ถึงแตะแดงประมาณลบสิบแปดครับเต็มที่
ลบสิบแปด
ใช่ครับเพราะว่าถ้าดังกว่านั้นมันจะเหมือนจะเริ่มเริ่มกวนคนดูแล้ว ครับผม
ปกติคนเราเนี่ย เวลาฟังอ่ะแล้วมันขีดจำกัดคนฟังแล้วแบบ ทนไม่ได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่
ประมาณเกือบร้อยยี่สิบ ดี บี ได้นะประมาณร้อยสิบร้อยกว่า ดี บี นี่ก็สูงแล้วครับ
อืมแต่ระยะที่เราปรับนี่คือกำลังดี
ใช่ครับกำลังดีครับไม่ไม่ดังเกินเกินไปแล้วก็
เออ
ไม่หนวกหูเกินเกินไปครับ
อืมแล้วอย่างที่เห็นน่ะเห็นด้านหลังน่ะมันคืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นตัววัด เดซิเบลครับแต่ก็ไม่ได้มาตรฐานร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่แค่ว่าวัดไว้เป็นเพื่อ การทำงานของเรา ไม่ให้มันดังล้นเกินไปอะไรประมาณนี้ครับ
เป็นเป็นค่ามาตรฐานว่าว่ามันอยู่ประมาณนี้
ใช่ครับเป็นแค่คร่าวๆแต่ไม่ได้มามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ครับผม
เออเออ